สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ ลงไปบ้านย่าก่อนนะคะ โอ้ โอ้ อากาศเย็น ขี่รถไวไม่ได้นะ เอฟ ซี ต้องค่อยๆขี่นะคะ ต้องรีบลงมาแต่เช้าเดี๋ยวไม่ทันย่านะคะ เพราะว่าย่าจะไปวัดอยู่นะคะ จะ เออ ก็เมื่อวานเห็นน้องแหม่มทักบอกนะ ก็ ลุงเสือก็จะเรียกลุงนะคะ พี่ชายย่าพานะคะ ก็เสียชีวิตนะคะ เพราะว่าอายุมากแล้วนะคะ แกก็เป็นหลายโรคด้วยนะคะ น่าจะอายุเก้าสิบกว่าแล้วแหละ พี่ชายคนโตของย่าพานะคะ <coughs> เมื่อวานน้องแหม่มก็ทักบอกอยู่นะคะ ก็จะฝากเงินไปกินทานกับเพื่อนนะคะ ถ้าไม่ได้ไปนะคะ ย่าไปวัดแหละบ่ ยัง ยังเห็นจักรยานอยู่ <coughs> เย็นเย็นอีเบะไปวัดแล้วบ่
บ่เหลือไปนอนหน้าสมานแต่ว่าน
เอาแม่นบ่
อืมส่วนเสาไฟ
เออ
อืม
เออ พอดีวันเสาร์เขาอีนางแหม่มอยู่เนาะ
อืมเขาสิไปอีกเลย
อืมสิได้ฝากอีนางแหม่มแล้วไปกินทานนำลาว แหม่มลูกแล้วบ่
ลูกแล้ว
เออ พอดีแล้ว เอฟ ซี ฝากเงินมาให้ คนละสามร้อยเอา ขากล่องก็ได้ พอดีมื้อนี้วันเสาร์แหละเนาะ
อืมมื้อเขามื้อเขามันผิดแต่มื้อนี้เจ้าจะเอาไปกินมื้อนี้ล่ะมื้อฮ้อน
ไปกินมื้อนี้บ่
อืม
เห็นอยู่บ่ล่ะเดี๋ยวซูมก่อน เพิ่นฝากแต่เมื่อวานเลยล่ะพอละมามืดมามืดแล้วบ่ได้แวะมา เพื่อสิฮอดเฮือนก็ทุ่มแล้ว
ไปน้ำเขาบน
ไปใส่
ไปเป็นนักงานวะไม่ไปบ่
สิฝากเงินไปเห็นเลย ทางนี้กับอันนั้นอยู่ ค่ะนี่ก็จากพี่ติ๋วเยอรมันนะคะเอามามอบให้ปู่นะคะ สามร้อยบาท ฝากมาให้คนละสามร้อยกับอีเบะ
อืม เรียนเรียนเรียนบุญ บุญของเราเรื่องเรื่อง
นี่ค่ะปู่ก็อวยพรให้นะคะ
มันเจริญรุ่งเรืองนะ เพราะว่า มันมาสงสาร เกี่ยววิการไปไม่ได้แล้วไป
ภาษาก็มามืดนะคะก็ไม่ได้แวะนะคะ
คุณอะไร
ช่วงเช้าก็ทำนู่นทำนี่กว่าจะเสร็จก็สาย ค่ะอันนี้ของย่านะเดี๋ยวจะฝากน้องแหม่มไปนะคะเพราะว่าย่าก็อยู่ ที่บ้าน ญาตินะคะที่เสียชีวิตเนาะก็พอดีแหละเพื่อนก็จะได้ไป กินทานนะคะ เอาฝากไว้น้ำเจ้านี่แหละจังแหม่มมาจังเอาหายฝากไปอีเบะ เรา
รับใส่บาตร
เออ เราได้กินทานน้ำโม
อืม อืมขอบคุณหลายๆ
ค่ะก็ฝากให้ปู่กับย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
เยอรมันประเทศเยอรมันเนาะ
ขอพี่ติ๋ว
พี่ซิว
ติ๋วเยอรมัน
เยอรมัน
อืมเพิ่นฝากมาให้
คุณยา
ตั้งแต่มือก่อนพุ่นละ หากบ่ได้แวะนะ ก็ มามอบให้ปู่ละเด้อพี่ติ๋วนะคะมอบให้ถึงปู่กับย่าแล้ว
เป็นเงินไทย
ย่าไม่ได้อยู่นะคะก็มอบไปให้กับปู่เลยนะคะ คนละสามร้อยนะคะ เย็น แล้วก็กิน น้องแหม่มไปใส่บาตรนะคะนะก็มีแต่ปู่นะคะอยู่ ย่าก็นอนที่นู่นเลยนะคะที่บ้านพี่ชายที่เสียชีวิตนะคะ โอ้เดี๋ยวภาษาก็จะฝากน้องแหม่มนะคะ ฝากน้องแหม่มไปกินทานน้ำเพื่อนนะคะ น้องแหม่มนะมารอใส่บาตรนะคะ ภาษาก็มาฝากนะคะเงินไปกินทานกับ อ่าลุงใหญ่นะคะ ภาษาก็ต้องเอิญจังใดล่ะภาษาก็ต้องเอิญว่าปู่เนาะ เพราะว่าเป็นพี่ชายของย่าพานะคะ เป็นพี่ชายของย่าพาก็ต้องเอิญปู่นะคะ จากเอิญปู่เอิญหยังล่ะเนาะภาษาก็ เอิญไม่ถูกเพราะว่าภาษาก็เหมือนเป็นลูกสะใภ้นั่นแหละนะก็คงจะเอิญปู่กับย่าคือเก่านั่นแหละนะคะเนาะ ก็ฝากไปช่วยนะคะกินทานนะคะสองร้อยนะ เพราะว่าเราก็ นะคะมีไม่เยอะนะคะมีนะคะแต่มีไม่เยอะนะคะก็เราก็ ช่วยเท่าที่ช่วยได้นั่นแหละนะคะ น้องแหม่มก็วันนี้ก็ไปนะคะเมื่อวานพาย่าพากับ ย่าภัยไปนะคะ ก็วันนี้น้องแหม่มก็จะไปเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าช่วงบ่ายๆก็จะตกป่าแล้วนะคะ เพิ่นเสียชีวิตเมื่อวานนะคะวันนี้ก็จะไป ป่านะคะ ก็แสดงความเสียใจนะคะกับปู่ด้วยนะคะ ภาษาก็จะไปกินข้าวนะคะกินข้าวแล้วก็จะเดินทางไปจำปาดงนะคะเอา ก็จะไปช่วยงานที่จำปาดงเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ ก็เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะคะวันนี้ก็วันที่หกแล้ว เหลือเวลาอีกสองสามวันนะคะ ต้องเร่งมือนะคะ อากาศเย็น ก็จะอุ่นแกงปลานะเมื่อคืนนั่นแหละนะคะกิน แล้วก็จะกินข้าวเช้าก่อนทุกวันนะคะก่อนไปนะคะ อากาศก็เย็นนะคะช่วงเช้า ช่วงกลางวันแดดร้อนนะคะ ช่วงกลางวันร้อนนะคะเช้าเช้าอากาศหนาวนะคะ ลุงเสือเห็ดหยังกิน ถึงบ้านแล้วนะคะอากาศเย็นมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ มาดูดอกมะยงชิดก่อน เอฟ ซี เป็นดอกเต็มต้นเลย เริ่มบานแล้วนะคะ โอ้ ทางนี้ก็กำลังเป็นนะคะ เอฟ ซี นี่ กำลังเป็นดอกเต็มเลยนะคะ